สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปูเป้ชวนเพื่อนๆนะคะมา แต่งหน้ากันระหว่างวันนะคะ ธรรมดาง่ายๆสำหรับจะออกไปข้างนอกหรือว่าจะไป กินข้าวกลางวันไปเดทกับเพื่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยล้างหน้าให้สะอาดเรียบร้อย จากนั้น ให้ฉีดสเปรย์นะคะโทนเนอร์เสร็จแล้วลง ครีมบำรุง จากนั้นลงกันแดด กันแดดเสร็จให้ลง primer นะคะ primer เสร็จให้ลง ครีมรองพื้น จากนั้นให้ ใช้ฟองน้ำ ชุบน้ำหมาดๆนะคะ เน้นว่าต้องหมาดๆเท่านั้น แล้วก็เกลี่ยครีมรองพื้นให้ทั่วใบหน้านะคะ จากนั้นเราก็จะมาเป็นขั้นตอนการแต่งตา ใช้พู่กันที่มีปลาย แตกๆระบายออกหน่อยนะคะ เพื่อเขาจะได้กระจายฟุ้งออก ให้เรามีพื้นที่ได้เกลี่ยบนดวงตานั่นเอง เติมไปค่ะสี ถ้าเราชอบสีไหนเราก็เติมไป แต่ส่วนใหญ่จะดูสีเสื้อผ้าที่เราใส่ด้วยในวันนั้นนะคะ ว่าเราใส่เสื้อสีอะไร เราใส่ชุดไหนเนาะ จากนั้นให้ลงนะคะ glitter หรือว่าสีที่สว่าง ระหว่างกลางตาเพื่อให้มีมิติ เวลาเราลืมตาขึ้นนะคะ ก็จะได้ไม่มืดนั่นเอง เกลี่ยให้ทั่วรอบดวงตาข้างล่างนี้ก็ควรจะ ทาให้เขาด้วยนะคะ จากนั้นปูเป้ก็จะลง ครีมอีกหนึ่งครั้งนะนี่จะเป็นคอนซีลเลอร์ เพื่อให้ผิวกระจ่างใสปกปิดริ้วรอย ปกปิด รอยด่างดำ บนผิวของเรา ผิวคล้ำใต้ดวงตาก็ทำให้สว่างขึ้น เสร็จแล้วมา กรีดตาด้วยอายไลเนอร์ชนิดที่เป็นน้ำ เป็น liquid แบบนี้เลย ค่อยๆเขียนไปนะคะสำหรับคนที่เริ่มต้น ใหม่ๆเราอาจยังไม่ชินก็อาจจะเลอะหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรหัด ให้ชินนะคะ ตอนที่จะกรีดตาให้กลั้นหายใจไว้นิดนึงนะคะ เพื่อจะได้มีสมาธิ เสร็จแล้วมา ขั้นตอนการ เขียนคิ้ว เขียนบางๆก็พอนะคะสำหรับ สาวๆคนไทยที่มีคิ้วอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลอ่อนๆ ที่เข้ากับผิวเรานะคะ เขียนไปค่ะ ถ้าเลอะเราก็ลบออกได้เนาะ มันไม่จำเป็นต้องมาเป๊ะๆ เพราะมันมีผิดพลาดกันได้นะคะ อันนี้ก็ปูเป้ก็มีคิ้วที่รอยสักคิ้วมาอยู่แล้วนะคะ ก็มาเติมนิดหน่อยเพื่อให้เขามีคิ้ว หลังจากนั้นเนี่ยเรามาไฮไลท์ มาลง bronzer นะคะ ก่อนที่จะลง blush on นั่นเอง เกลี่ยตามให้ทั่วๆกรอบใบหน้าเลย ทำให้หน้าเราเรียวนะคะ จากนั้นก็ทาสี blush on นะคะ ข้างบนอีกรอบนึง ใช้พู่กันอันเดียวกันได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ สีคล้ายๆกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราจะมาไฮไลท์บน blush on อีกหนึ่งรอบ เพื่อให้แก้มของเรามีมิติให้สว่างขึ้น เวลาเราออกแดดออกแสงนะ มันก็จะเป็นเงาให้เรามีประกายออกมานะคะ ทำให้เรามีมิตินั่นเอง เขียนขอบปากเสร็จแล้วก็ทาลิปสติกนะคะ จากนั้นทาแป้งปัดไปอีกรอบนึงนะคะ เบาๆก็พอนะคะ ไม่ถึงกับกดแปรงเข้าไปลึกนะคะ มาถึงขั้นตอนการดัดขนตาก่อนอื่น ที่จะดัดขนตาปูเป้แนะนำให้เอาน้ำร้อนนะคะ แช่ไอ้เจ้าตัวที่ดัดขนตานะคะ สักแป๊บหนึ่ง หรือใครมีไดร์เป่าผมก็ใช้ไดร์เป่าผมได้เพื่อให้เขาร้อนนิดนึง แต่ระวังอย่าร้อนเกิน เพราะมันจะไปร้อนที่ดวงตาเรานั่นเอง จากนั้นก็ปัดมาสคาร่าเบาๆนะคะ 3-4 รอบก็ปัดไป การแต่งหน้านะคะ เราค่อยๆใช้เวลากับมันหน่อยนะคะ ก็เหมือนเวลาเราทำกับข้าว เราต้องเตรียมวัตถุดิบเนาะ เสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็จะปัดคิ้วนิดนึงนะคะ หากใครมีมาสคาร่าสำหรับปัดคิ้วอีกแบบหนึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันเลย เพื่อเก็บรายละเอียดอีกรอบนึง นี่ก็เป็นวิธีแล้วก็ขั้นตอนการแต่งหน้าสำหรับวันสบายๆของปูเป้สำหรับใครที่หัดแต่งหน้าใหม่ๆ ก็สามารถทำตามได้เลยก็ฝึกฝนจนชินนะคะ แล้วเราก็จะมีความสุขกับใบหน้าของเราก่อนออกจากบ้านนะคะ เป็นสาวอย่าหยุดสวยกันนะคะสาวๆ